สวัสดีพี่น้องครับตอนนี้ในช่องของเอกพิวัตรเราเบอร์รับเชียวโยโย่ เพลงอะไร
บนแล้วเพิ่นบ่สูงไงเพิ่นยังบ่ทันได้ซักสูง
ได้เท่าไหร่รอบนี้ได้เท่าไหร่
พอประมาณแปลว่า
กินไปเรื่อย
โอ้
จนกว่าจะอิ่ม
ๆจกกิน
โอ้ย
มันลงไปไปใส่เข้าไป
อีส้มตอนเอ้ย
ย่อย ย่อยก็กินอีก
เออมันจะเป็นส้มตอนนะ
มีขึ้นไปออกกำลังกายบนเวทีแล้วมันต้องมีขั้นตอนนี้ด้วยดิ
ลูกศิษย์ครูการชัยไปถอดชุดก่อนค่ะ
ไม่ค่ะยังไม่ได้ถ่ายคลิปค่ะ
ลูกศิษย์ครู ลูกศิษย์ครูการชัยน่ะไปถอดชุดก่อนจ้าเขาถอดชุดหมดแล้วเขาจะกลับบ้านหมดแล้วเนาะ
อะไรเกิดอะไรขึ้น
เออ
เอามาลุมว่าหนูครูไฟค่ะ
เมื่อกี้ขึ้นเวทีก็จะไม่
ครูฝ้าย
เออ ลูกศิษย์ครูการชัยน่ะไปถอดชุดก่อน
ว่าไงเอาสรุป
ขึ้นเวทีก็จะไม่ตื่นแล้ว
เออ
ยังไม่อยากกลับอีกแล้วนี่ ทำเมื่อละหนู
องหญิง บอกไปถอดชุดสิ
ไปถอดชุดได้แล้วเนื้อไปแล้วนะ
เออเยอะไปแล้วนั่น เอาอีก เอาอีก ขอแบบแรงกว่านี้ขอแบบเจ็บปวด
เกือบกับว่าท่านได้ถอดอยู่ อยากจะไม่ได้คลิปแล้ว
นั่นนั่น
ฮะ
นั่น นั่นออกเป็นเลขแล้ว อรัญญประเทศ
พอดีพอดี
บ่มีแล้ว ดังบ่อ่าน
19ต้องโลประมาณ6โลเด้อโลให้มันได้6โล
บ่ได้ถ้าใส่กับเปลี่ยนนางเอกก็ได้
มันเปลี่ยน เอาแว่นตัวนี้ไปนำ ใส่ขึ้นค่ะ
มาจ้างข่อยรถเนี่ยนะ
เศร้า
ข่อยยังมีแรงบันดาลใจไหมแม่
นี่นางเอก MV นี่
เออ
พระเอก MV อยู่ไหน
พระเอก
พระเอกนี่สิแม่ แม่จะเป็นนางเอก
นี่บอกเขาว่า แดนเซอร์มาใหม่น่ารักมากนี่คนนี้บอก
เออ
เปลี่ยนสูตรก่อนบ่
ชื่ออะไร
โอ้ชุดนี้พ่อกันใช่บอกว่าบ่ให้ถอด
คือบอกกันใช้ตอนนุ่มเนาะ คือบอกกันใช้ตอนนุ่มแห้ง
ไปบอกคนบ่ให้ถอดชุดจังใด
บ่ บอกกันใช้กับบ่ซ้ำนี่ดอก
โอ้ย
ไอ้พวกจักซ่านยกแขนขึ้น
เป็นค่ะ
ซ้ายหัน
นั่น
เตียกกลาง
เดี๋ยว
มันละตูกแตกฉันบ่นั่น
ถ้าเต้นแล้วแม่คืออันโดเรมอนเต้น
เพื่ออย่างก่อน
นั่นที่ล่ะ
ได้ล่าเลย
เอาที่ละสิโยกโยกด้วยสิแม่หุ่นมันจะไหน
เรียกงานการบ่จ้างบางอันนั้นบ่ถอดถอดชุดกับคู่กัน เออชุดประกันใช่หมองบ่เรา
ที่ว่าเต็มโคงยังเบิ่งข้างหลังนี่
มี
มันบ่ยอม
แต่ว่า
ลูกบอกว่าไปเปลี่ยนชุดมันก็ได้เนาะ
สิบเปลี่ยนอีหลีนะสิบเปลี่ยนอีหลี
บ่อันบักฟุกยังว่าอัน
ยังแม่
โอ้ยบักฟุกนะกลัวว่ามาไล่มาทับก่อนกำลังมา
ถอดบ่ได้เด้แม่
เอายางไปรถยางไปรถ
เดือนเลยนะนี่พี่ข้างน้องเรื่องวันที่9วัดแม่นเบิดเดือนตัวในรอบเดือนเลยนี่แม่ เอา วันในคลิปวันนี้เตรียมตัว เป็นบ่
ปีมันต้อง
อย่างเงี้ยอีเราจี
พี่แท้น่าจะชิน
เจ้าทำเบิ่งเด้อ
อย่างเคร่งครัดค่ะ
มันจะยางน้ำกดมูไปหอรถตู้บ่
แม่นค่ะตรง
โอ้ยเขาบ่มีโอทีให้เดี๋ยวลูก
ไปน้ำกัน
ตอนเด็กน้อยเก็บเต้น
อีเพียนสาวอีเพียนสาว
เอาถุงขยะไปใส่ถุงขยะน่ะ
นอนตีซี
แค่สาวเธอจะเอาจริงๆเหรอ
บอกว่ารถลมไม่
ไก่ก็ลูกไปแป๊บเดียวมันมา
คลิปเธอมันยังไม่คลิปนาที มันยังไม่ครบนาทีเลยเหรอ
จะได้สองคลิปแล้ว
โอ้โห
แต่เบิ่งหลายเนาะ
บาง2,000เอาแล้วคลิป
นอนอันนอนกับว่านอนสุดกับว่าถอดเขากับว่ากินจนว่ามันจ่อย
พี่คะหลายผู้หญิง
เท่าไหร่
ที่กระตือมันหลายเฉลย
เปลี่ยนเพลงอีก
เปลี่ยนเพลงได้ยังบอก
ลองมาได้
นอนเราบ่มีเสียง
เออ
เออ
มีเสียง
ไหลชูมือ
มาบอกไว้คนด่าหลายหลายทอหลานอนเก่าซุ้มห้องคุณบัดนี้มันก็บ่ถ่ายคลิปผมนะเอากับข้านอนนี่ถ่ายคลิปกันนะมันก็บ่นอน
อะไร
โอ้ยไปหาถอดชุดกันแม่
น้องมันอยากถ่ายก่อน
แม่นอยู่เขาถ่ายเก็บของแม่
เนี่ยมันยืนเหรอ
อะไรจะไปกี้
ยังไม่ฮอด
ไป
เกลือ
ไปซื้อของอะไรเลย
กระเป๋า
เอ้ยกระเป๋าเอ้ย
เสือแม่แล้วค่ะ
ค่ะ
ไม่รู้จัก
สภาพเมื่อนึงได้แต่ว่ามันถูก
ไม่รู้จักกันตัวอาราเล่เหรอ
นี่ก็ขึ้นกล้องมือเลี้ยงได้เลยเดี๋ยวนี้แม่
ใส่ถุง
แล้วน้องอีก
เนี่ยมันตัวก็ตอนผู้หญิงมันมีแว่นตา
ที่ผู้หญิงใส่แว่นตาเป็นว่าเขาเป็นเซเลอร์มูนเลยแต่ว่าคืออะไรเลย
รถจอด
ไปอะไรกับไปสุดนี่ละ
ที่นี่ก็จะไปลงเสียง
แต่เนี่ยมาสู่กันกินอีกเหรอ ไอ้เนี่ยมาสู่กันกินอีกแล้วนั่นไง
จะเป็นมูเจ้า ปวดพวกของพวกแต่งของพี่น้องครับแต่ละคนเอ้ยเนาะ มูเจ้าข้างนอก คุณอ่ะสองกล่องสามกล่องน้องนะ
โอ้ยพี่ก็ถือหลายกล้องเกิน
เป็นยังคือหา
เอาดิฉันไปถอดชุดกันค่ะดิฉันไปถอดชุดกัน
เลยนะที่
ไปเถอะเด็กหญิงปอมแปมไปเถอะ
หัวกับชีพ่อบ่ลูก
เป็นโปลิโอป่ะเหรอ
จอยแหงเนาะ
ตายแล้วถ่วงกันมาแหนมกันเนี่ยกินมาสู้กันกินอีกล่ะ
วันนี้กินแล้วให้ขี้แตกไง
อ๋อดีท็อกเหรอ
เราจะได้โบท็อกไปในตัว
ดีท็อก
โบท็อกกับอยู่
โบทอกกันอยู่บนหน้าเจ้าจ้า
เอาฉันไม่ได้พูดอะไรนะ
เอาแมลงไปเหรอ
เอกจะเรียง
มันจะแรง
ในยิ้มสิแม่อย่าให้เด็กมันพูดให้ได้
มันหล่ามากหน้ามันหล่ามาก
เอา
เขายิ้มแบบจริงใจจ้า
เออกินได้หลายจ้าพี่ สาวแหนมสาวสมตอน
น้ำไล่ผู้ใดแตกใส่หน้าฉันเฟื่องใส่คิ้วฉันแปะบะเนือง
ฉันหรือเปล่า
นี่น้ำลายแตกใส่คิ้วเย้ยนั่น
บอกได้แม่
เธอ อันนี้คือเธอในอนาคตนะองหญิง
ต่อไปต้องควบคุมแล้ว
องหญิง อันนี้คือเธอในอนาคตนะ
ต่อไปต้องควบคุมแล้วนะ ไม่ใช่องค์หญิงนะคอยเนี่ย
อนาคตนางก็จะเป็นแบบนี้แหละ
เออเนี่ย
จุ่มกับตาคาลังไซนั่งมา
หลังใส่อีหลีเมื่อกี้เถียงกินตอนนี้ก็คือกระซ้างสิกิน
ไปนะแม่ลาเราไปซื้อกระเป๋ากระเป๋า
กระเป๋าเดินทางเลิศมาก กระเป๋าเดินทาง
โอ้ยเอาละ
ไปได้ไปพร้อมกัน
แพงหัดกับหลานไปดิ
เดี๋ยวจะพาไปโซน
ลูกก็รถสี
มันเป็นโรคสีจริง
ไม่
ยังบ่ทันได้พักเสื้อตู้สบายใส่รถตู้มา
กินไปสักทีละสร้างคนอาโปน
ตู้สบายพักมัน
มาทำพ่อสิเอาให้เขากินให้มันอิ่มซะ
เออเอาให้มันน้ำใจสนุกเอาเอาพวกนั้น
ไม่วันหรอกอันนี้คือ
มันเหยื่อนะ
วิตามินซีมันดีท็อก
เออ มันเป็นดีต่อสุขภาพ
มะม่วงเนี่ย
ง่ายแถวเลยเอา
ที่จอด
ให้เมิร์ดให้เมิร์ดให้
ที่จอดสุดทางนะของน้
ไอ้ก้อนไอ้ก้อนไอ้ก้อน
เก็บทุกปั๊มนะหนู
อะไรมุมคำใหญ่ๆแนวอยู่มันกินดู
อะไรมุมทำยังไง
เป้าต้วยเป้าต้วยเป้าต้วย
ทำไรแตกแล้วลูก
เออ
มุมคำใหญ่ๆนะไปกิน
ย่างไปให้มันหอดปุ่นเนี่ยเอื้อไป ให้เราจะข้ามเนี่ย
เก็บท้อง
บ่วงเรื่องไห้หัน
น้ำลายแตกน้ำลูกนะบัดกินมาม่านะคือประหยัดผู้อื่นอยากนะ
เอาให้มาเลยมาดิ
พี่แต่เอกอภิวัตนี่แหละน้ำลายแตกฟงใช้คิวไปดังแป๊กนึงงงมาก
ถ้ากระอยากเนาะ
เจ้าโยไก่ไข่กับน้ำลายมันกระเด็นใส่
มันจะเป็นเอกอภิวัตไปยืนอยู่หางคิวก็ต้องฟงใช้หางคิวใส่ก็เนาะเอ้าอุ้งอิงอ่ะเอาเข้าไปหาแยกเอาปากคำแหลกปั๊บฟงใช้คิวกับแปะ
เอาพี่น้องที่ลำลาไปก่อนครับ